สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องชุมชนชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ เอ่อช่วงเวลาเย็นๆ ก็จะเห็นเป็ดมาอ้อนกินข้าวนะ เป็ดมาอ้อนกินข้าว ถึงเวลาอาหารเขาละ เอ่อพระอาทิตย์ เอ่อค่อยๆหน่อยนึงก็คือใกล้จะค่ำก็คือเขาจะมาอ้อนกินข้าวเขา นะครับ อ่าว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาอ้อนอยู่แถวนี้แหละ ไม่ไปไกลนะครับผม อยู่ในสวนแล้วนี่ครับ อ่าเขาวิ่งอยู่ประมาณ มีร่องสวนอยู่ประมาณเจ็ดแปดร่องก็คือ ทะลุปโป่งกันหมดเลยไปทั่วแล้วครับผมก็เพลิดเพลินทั้งวันครับผม ให้อาหารเช้าให้อาหารเย็นเสร็จแล้วก็ ก็วิ่งเล่นกันทั้งวันนะครับผมว่ายน้ำเล่นทั้งวันนะฮะว่ายไปว่ายมา อยู่ประมาณนี้นะครับกินหอยบ้างกินเอ่อไข่หอยเชอรี่บ้างอะไรประมาณนี้ครับ อ่าเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของ เอ่อแบบนี้ทั้งทุกวันเอ่อเนื่องจากว่าคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ถ้ามีน้ำเสร็จแล้วก็คือเราเลี้ยงเป็ดแบบนี้ ก็ทำดูแล้วก็คือเป็นธรรมชาติ เป็นอะไรที่แบบ อ่าง่ายๆนะครับผมก็ ในน้ำก็มีปลา มีกุ้งหอยปูปลาอยู่แล้วแต่ว่าคือเป็ดนั่นคือเขาชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับก็คือต้องเลี้ยงเป็ด เอ่อถ้าหากว่าเราเลี้ยงไก่คงไม่เหมาะสำหรับที่เราจะทำสวนนะครับผมเนื่องจากว่า เราทำสวนเดี๋ยวเขาจะไปเขี่ยคุ้ยเขี่ยในเรื่องของเอ่อที่เราปลูกสวนฝรั่งแล้วก็คือเขาไปคุ้ยเขี่ยแต่ว่าคือเป็ดเขาจะเข้าไปกินอาหารอย่างเอ่อขึ้นไปด้านบนเขาก็คือไปจะไปกิน เอ่อไปกินหญ้าบนแปลงก็เป็นการ เอ่อลดต้นทุนในการเลี้ยงเป็ดแล้วก็เป็นการ กำจัดวัชพืชไปในตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นอะไรที่แบบง่ายๆเรียบง่ายไม่ต้องยุ่งยากนะครับผม ก็ว่ายไปว่ายมาอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไกลนะครับ อ่าเดี๋ยวเขานู่นอ่ะอ่ารู้เวลาคือเขาก็ มามีจ่าฝูงเข้าพาเข้าคอกไปแล้ว นะฮะเดินมุ่งหน้าไปที่คอก ทำคอกให้เขาตรงนู้นท่านผู้ชมครับ อ่าก็คือจะว่ายไปเสร็จแล้วว่ายไปว่ายกลับอยู่แถวนี้แหละครับเขาอ้อนพอถึงเวลาแล้วอ้อนรู้เลยนะฮะอ่าสัญชาตญาณเขานะครับผม ก็ด้านล่างก็จะมีกุ้งหอยปูปลาอย่างที่ว่านะครับก็คืออ่าพอสมควรเนาะหลังจากที่เราเอ่อผ่านวิกฤตก็คือเอ่อประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมมาแล้วก็ เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้คือปล่อยเขาให้กิน อาหารตามธรรมชาตินะครับผมที่มากับปลาที่มากับน้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมลงที่ตอนที่น้ำท่วมมาคือแบบแมลงก็เยอะท่านผู้ชมครับแมลงก็เยอะ แมลงก็เยอะแล้วก็แมลงที่มากับน้ำก็คือมีพวก เอ่อประเภททุกประเภทนะครับคือมีตัวหนอนมีเอ่อไส้เดือนนู่นนี่นั่นที่พัดมากับน้ำก็คือเป็นอาหารของเป็ดทั้งนั้นเลยนะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วคือแบบ เป็นอะไรที่แบบธรรมชาติคือตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์เนาะ ตัวชี้วัดของความอุดมสมบูรณ์ก็ ก็เลยต้องต้องต้องมีเป็ดนะฮะมีมีน้ำก็ต้องมีเป็ดครับท่านผู้ชมครับง่ายๆเลยครับ ก็ทำให้เราทำให้เราแบบดูแล้วก็เพลินตาดีเนาะประมาณนี้ครับ อ่าว่ายตามหลังกันว่ายตามหลังว่ายไปว่ายมาแถวนี้นะคืออ้อนกินข้าวรู้เลยว่าเขาหิวข้าวแล้วถึงเวลากินข้าวแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวเขาว่ายกลับมาอีกแล้ว <laughs> นะ เดี๋ยวเขาว่ายกลับมาอ่าไปแล้วครับอ่าว่ายกลับมาแล้วอ้อนจะกินข้าวรู้เวลานะครับผม อาจจะมาอ้อนคน นะครับก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักดีนะฮะท่านผู้ชมครับอ่าเป็นอะไรที่เพลิดเพลินดีช่วงเย็นๆนะครับก็อาหารเย็นเขาจะประมาณนี้แล้วก็เช้าๆเขาก็จะว่ายมาตรงที่ใกล้เราใกล้ๆคนเนี่ยฮะใกล้ๆที่อยู่อาศัยเราคือแบบเออเขาจะมาอ้อนอ้อนให้เราอ่าป้อนอาหารอะไรประมาณนี้นะครับผมครับก็มีภาพบรรยากาศเอ่อของธรรมชาติ เอ่อที่แบบอยู่แบบพอเพียงนะครับผมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมว่าเอ่อทำอยู่ทำกินนะครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ